ได้ยินก็เจ้าเว้าเพื่อนคนสาว่าเจ้าสิเอาผัว ผู้เฒ่ามันบอกให้ไปล้มงัวซอยงาน จะหน้าสองว่าเป็นเสืออายแต่ผู้มีเกียรติไปร่วมงาน ใจมันสั่นขามันลอยเบิดแหง ได้ยินเสียงจากหอกระจายข่าวเป็นเสียงของผู้ใหญ่บ้าน ประกาศสิไหม ลงไปซอยงาน ยินดองลูกสาวพัน หอบเอาสังขารเจ้าของพร้อมกับเหล้าขาวเหน็บใส่ขี้แห่ไปงานน้อง เอ้ยบ่มีเงินใส่ซอง ให้ดอกเด้อ มีแต่ใจ ที่พังพังที่บ่เป็น หลายดอกเด้อ คิดว่าเจ้าบ่เคยเจอคนสัวจังอาย พ่อแม่เจ้าขี้คุยอ้อมบ้านข้าดวงเจ้า บักหลายแสน ท้องเส้นทอแขนหอบมาขอเจ้าเป็น ลูกเมื่อมันตก ไรหรอ เก็บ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  อุ้ยสะเด้ย อากาศมันไม่ให้เป็นใจเลยวะ